โกโก้ดำปีเลย เป็นร้านโกโก้แถวบ้านนะแล้วขายแต่ตอนเย็นซะด้วยเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเจ้าของร้านทำงานประจำเปิดร้านแต่ตอนเย็นนะต้องหลัง 5:30 เข้มข้นมาก เป็นโกโก้ที่ไม่ใส่นม อร่อยดี นะ อ่ะ จะมาพูดถึงอะไรกัน นี่เลย รองเท้ากระแส รีบรีวิวซะก่อน นะมีคนอยากดูรีวิวกันเยอะสำหรับเจ้านี่เลย 361 Degrees นะครับ Furious Future ให้ดูอีกที ผ่านๆอันนี้เป็นรองเท้าที่ใช้งานแล้ว วิ่งแล้วจริงๆฮึบ นะถึงจะวิ่งไปน้อยก็เถอะรวมกันแล้วประมาณ10กิโล นะโฟม Westamid Evonex นะครับ เป็นไนลอน12นะ มันคือ TPE ชนิดหนึ่งหรือจะบอกว่าเป็น Pebax ชนิดหนึ่งก็ได้ Pebax เป็นชื่อการค้าของ บริษัทหนึ่งนะ Evonex ก็เป็น ชื่อการค้านะ Evonex ไนลอน12นะก็เป็นชื่อการค้าของอีกบริษัทหนึ่งนะอยู่ทางคนละฝั่งกัน Pebax เป็นของฝรั่งเศส Evonex เป็นของเยอรมัน แผ่นนี่นะกดลงไปปุ๊บเจอเลยเต็มเลย เพราะว่าแผ่นเขาหัก อารมณ์ประมาณนี้ให้ดูอีกที ฮึบ แล้วก็ยกขึ้นปืดอย่างนี้เลย นะมาอยู่ แล้วก็เชิดขึ้น อยู่ใต้เท้าหาเจอนะ อยู่ค่อนข้าง ปลายค่อนข้างเชิดสูงนะงัดสูง นะครับไม่ได้อยู่แค่บริเวณนี้นะ ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวนะ ใช่ นะ วันแรกที่ใส่นะในการสวมใส่เริ่มจากการสวมใส่ก่อนแล้วกันสวมใส่สบายนะครับไม่มี อาการ หลวม หรือว่ารู้สึกใหญ่ไป นิดใหญ่ไปหน่อยแบบ รุ่นเดิมนะ ความยาวสั้นกว่า 1 อันนี้คือ Furious Future 1นะสั้นกว่าชัดเจนนะครับ รุ่น 2 สั้นกว่ารุ่น 1 ชัดเจนนะ แต่ก็ไม่ได้สั้นมากนะพอดีพอดีนะครับเหลือ1นิ้วโป้งพอดีพอดีแล้วกับอีกนิดหน่อยมิล2มิลอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าพอดีแล้วกันล็อกเท้าล็อกส้นนะลองดูได้เลยว่า ท่านจะไม่เจออาการแบบเดิมแน่นอนคู่เดิมเห็นไหมครับว่าส้นตัดตรงแบบนี้ ไม่โค้งเข้ามาคือถ้าโค้งเข้ามาแบบนี้มันจะช่วยได้ นะครับแถมบวกกับแผ่นที่ แข็ง นี่คือผมออกแรงงอแล้วนะดูหน้าตาด้วย เห็นไหมครับว่ามันงอไม่ได้ นะครับ นี่อันนี้งอได้ก็วางใจไปได้เปราะหนึ่งแล้วว่ามันนุ่มกว่าแน่นอนคู่นี้ที่รุ่นหนึ่งเนี่ยที่เขาต้องออกแบบมาแข็งมากเพราะว่าเขาทำเป็นรองเท้าสองก้อนแยกอิสระนะถ้าไม่แข็งมากเขากลัวว่าเวลาเหยียบกลางเท้าลงมาแล้วกลางเท้ามันจะแอ่นเกินไปจะปวดเท้าเร่งไม่ออกวิ่งไม่ไปอะไรแบบนี้นะครับ แต่อันนี้เปลี่ยนการออกแบบมาใหม่คือเป็นพื้นด้านล่างเต็มแล้วก็ ใช้ช่อง Windows แบบนี้แทนนะแบบเฟรม4นะก็มีช่องให้เห็นแบบนี้ชัดๆนะช่องตรงนี้ช่วยอะไร ช่อง Windows ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเข้าใจตอนหลังเข้าใจแล้วว่าคือเวลาเรากระทืบลงไปแรงๆเนี่ย เวลาเหยียบก็พอนะคู่นี้จะเห็นเลยว่าช่อง Windows มันจะยุบแป๊ดลงไปอย่างนี้น้ำหนัก ยุบลงไปเสร็จปุ๊บกดแผ่นแล้วมันยกเท้าขึ้นทันทีแผ่นส่งแรงออกดีดออกนะ แต่แทนที่จะดีดแต่ด้านหน้ามันดีดตรงกลางเท้าด้วยแล้วก็ส้นเท้าด้วยเพราะฉะนั้นนี่คือความขี้โกงของแผ่น Windows นะใช้ดีทั้งรุ่น Flame และ Furious Future 2 เลยทีเดียวสำหรับไอ้ความ Windows เนี่ยนะอ่ะกลับมาต่อเนี่ยเห็นไหมฮะ อันนี้โค้งนะครับโค้งรับกับส้นเท้าเพราะฉะนั้นมันจะล็อกส้นเท้าดี นะวัสดุ ไม่ได้เป็นแบบ เป็นเหมือนรุ่นแรกเลยนะอารมณ์เป็นเหมือนรุ่นแรกเลยคือแบบลื่นๆเฉยๆไม่ได้เป็นแบบรุ่น 1.5 ซึ่งเวลาลงลื่นแต่เวลาขึ้นฝืดอันนี้ไม่มีลื่นไม่มีฝืดนะแต่ล็อกอยู่ดีมากใส่ล็อกอยู่ดีมากอย่างที่สองคือ ด้านบนไม่ได้เหลือที่เยอะแบบนี้นะดูความย่นนะครับนี่คือเหลือเยอะมาก เจ้า นี่เหลือแค่ประมาณนิดเดียวนะไม่น่าเกลียดคือใส่แล้วก็ชับกว่าชัดเจนด้านหน้าไม่หลงเหลงนะ คนที่เท้ากว้างเท้าหนาเนี่ยจะชอบ Furious Future พอสมควรเพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่ใส่สบายเพราะตรงหลังคาเขาเนี่ย สูงมากๆนะครับแล้วก็กว้างมากด้วย ทีนี้เรามาดูอะไรกันนิดนึง มีคนถามว่า มันนุ่ม ต่างกันเยอะไหมผมกดเนี่ยคู่นี้ผมกดได้ประมาณ36 37นะ ตามสเปคเขาเนี่ยด้านบน40ด้านล่าง45นะครับ อันนี้ก็เลยหายสงสัยผมเพิ่งไปดูสเปคมานะ ด้านล่างอ่ะ40นิดๆนะที่ผมกดได้คือ40นิดๆส่วนรุ่นเก่าเขาบอก45เดี๋ยวเรามากดดูนะ รุ่นเก่ารู้สึกจะเกินนะ โฟมอยู่ที่46นะตามสเปคอะ45 นี้44 44ที่ส้นล่ะ รุ่นเดิม 41 44 อะไรประมาณนี้นะครับ คือรุ่นเดิมแข็งกว่าเล็กน้อย นะโฟมรุ่นเดิมจริงๆถามว่ามันแข็งไหมมันไม่ได้แข็งนะรองเท้ารุ่นเดิมเนี่ย ไม่ใช่เป็นรองเท้าเขียง มันเขียงเกิดจากแผ่นที่มันแข็งโป๊กอ่ะ เมื่อกี้งอตรงกลางให้ดูใช่ไหมฮะ มาดูข้างหน้านะว่ามันแข็งขนาดไหน อ่ะ นะแข็งมากพอมันแข็งมากนั่นแหละครับสาเหตุของความเขียงคือมันให้ตัวไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยรู้สึกเขียงทั้งที่โฟมเขาดีนะรุ่นนี้ก็เป็นโฟมรุ่นเดียวกันคือเป็นโฟมไนลอน12ของเวสตมิดนะฮะแล้วก็เป็นอะไรเนี่ย นั่นแหละคือ โฟมเดียวกันเลยแต่ว่ามันแน่นกว่านิดเดียวนะครับแล้วโฟมอ่ะจริงๆมันนุ่มมันเด้งนะเพียงแต่ว่าแผ่นมันแข็งจัดเพราะฉะนั้นเรากระทืบไม่ผ่านแผ่นปุ๊บเราก็เลยรู้สึกแต่ความแข็งกระด้างนั่นเอง มาที่ เจ้านี่สวมใส่เสร็จละเดินตอนแรกนะวันแรกที่เดินรู้สึก ส้นย้วยหน้าแข็งนะครับเหมือนรองเท้าที่แบบ พอยืนปุ๊บเหมือนส้นห้อยอ่ะ เหมือนจะหงายท้องเหมือนเราจะหงายท้องเลยนิดๆเดินไปตอนแรกก็รู้สึกแบบนั้นแล้วก็รู้สึก ไม่ค่อยมั่นเท่าไหร่ไม่ได้โครงเคลงมากนะก็จะยุกยิกยุกยิกเล็กน้อยนะครับ ดีที่ว่าด้านหน้าเขากว้างมากนะ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรเดินไปสักพักหนึ่งเดินไปประมาณครึ่งกิโลมั้งแล้วก็วิ่งเลยนะเพราะว่าเวลามีน้อยอากาศมันร้อนไปวิ่งตอนเย็น วิ่งไปตอนแรกก็ ประมาณเพจ6นิดๆ6ต้น60 6 20อะไรอย่างนี้ผ่านสบายๆนะรองเท้า ค่อยๆเข้าที่นะครับคือท้ายเริ่มนุ่มน้อยลงหน้าที่แข็งๆตอนแรกกดไม่ลงก็ค่อยๆยุบยุบยุบนะผ่านกิโลแรกไปพอกิโล2เร่งเร็วขึ้นเป็นเพจ5กว่าๆนะครับไปไล่ไปจนถึง520วิ่งง่าย แต่ ยุบนิดเดียวนะมันจะยุบแค่ เนี่ย จะยุบประมาณนิดนึงแล้วก็ ดีดออกนะแต่มันจะดีดออกเหมือนมันจะลอยขึ้นอย่างเงี้ยมันไม่ได้พุ่งสุดๆถ้าเทียบความกลิ้งแล้ว เฟรมมีความ หัวทิ่มหักหัวทิ่มง่ายกว่าสำหรับคนวิ่งช้าในขณะที่เจ้า Furious Future เนี่ยมันไม่ได้กลิ้งมากมายอีกอย่างหนึ่งคือ drop เขาก็ไม่เยอะ drop ประมาณ5นะครับถ้าตามสเปคผมไม่แน่ใจแต่ผมวัดได้5นะสำหรับคู่นี้ ก็แตะส่งแตะส่งดีนะครับแล้วท้ายก็ค่อยๆเริ่มแข็งขึ้นเรื่อยๆท้ายอ่ะไม่โครงเคลงนะเพียงแต่ว่ามันจะยุบก่อนนิดนึง แต่ความโครงเคลงแทบไม่มีเพราะมันมีปีกนี่1 2นะก็วิ่งดีวิ่งสบายเร่งความเร็ว เป็นรองเท้าที่เร่งความเร็วไม่ได้เร่งแบบ เรียกว่าอะไรไม่ได้เร่งแบบใช้รอบนะกดแรงหน่อยแล้วจะได้ก้าวยาวๆพอกดมีแรงกดลงไปปุ๊บรองเท้ามันออกไปทั้งก้อนเลยผมลงส้นลงเต็มเนี่ย ตรง window เนี่ยมันจะยุบลงไปแล้วมันก็ ยกรองเท้าขึ้นทั้งก้อน คนที่อ่านแต่สเปคนะบอกว่ารองเท้ามันหนักเกิน นะต้องลองวิ่งก่อนว่ารองเท้า แบบเนี้ยมันให้ความสบายในการยกเท้านะครับ น้ำหนักที่มากกว่าพวกเจ๋งๆพวก200กรัมคู่นี้หนัก240พวก200กรัมเนี่ยมันยกง่ายด้วยตัวมันเองแต่อันเนี้ยเขามีตัวช่วยกระทืบลงไปได้เต็มแรงในการที่เรากระทืบได้เต็มแรงนะเราจะไม่มีความมั่นใจเราใส่แรงไปได้เยอะพอเราใส่แรงเยอะแรงที่ได้คืนมาก็เยอะเพราะฉะนั้นยกเท้าง่ายเบานะ พอหลังจากวันแรกผ่านไป วันรุ่งขึ้นก็คือวันนี้ผมเอาไปวิ่งมาใหม่นะวิ่งไปอีก6กิโลวิ่งช้าบ้างเร็วบ้างสลับกันไปนะครับหาความ เรียกว่าอะไรหาความรู้สึกของรองเท้าต่างๆนานา วันนี้ในช่วง ครึ่งกิโลแรกก็ยังรู้สึกตอนเดินอ่ะก็ยังรู้สึกนิดๆแต่เป็นแค่แป๊บเดียวนะในการที่ว่าส้นมันรู้สึกยุบๆหน่อยหลังจากนั้นแล้วมันก็หายไปนะครับวิ่งไปด้านหน้าที่รู้สึกแข็งๆไม่ยุบเท่าไหร่นะแตะแล้วออกไปเลยก็กลายเป็นว่ามีการยุบให้นิดนึงให้ตัวได้นิดนึงนะแต่ให้ตัวแป๊บเดียวยุบแป๊บเดียวแล้วคืนทั้งโฟมและแผ่นช่วยส่งไปข้างหน้ามากขึ้นรองเท้า ไหลไปข้างหน้าง่ายขึ้นกว่าเมื่อวานชัดเจนนะ วิ่งแล้วมีความสุขดีแต่มันไม่ได้ไหลแบบ หัวทิ่มจ๋าขนาดนี้มันจะแบบค่อยๆไหลไปเรื่อยๆเป็นอารมณ์ค่อยๆไหลนะครับแล้วก็ ส่งออกแบบนี้เลยนะส่งมันจะส่งประมาณนี้เป็นรองเท้าที่ส่งไม่ค่อยสุดเท้าเท่าไหร่มันมีแรงเยอะทั้งจากโฟมและจาก แผ่น รีบส่งเท้าไปก่อนรีบยกเท้าออกไปก่อนนะความแข็ง ของแผ่นเยอะนะครับด้านหน้าสปริงเยอะพอสมควรบวกกับเนี่ยนะแก้มอ้วน คล้ายๆกับสกายพอแก้มมันอ้วนเยอะเนี่ยแก้มมันป่องเยอะเนี่ยคล้ายๆกับสกายแล้วก็เออเก้โปรนะตัวหนึ่ง เนี่ย มันก็มีแรงกดเยอะพอมีแรงกดเยอะมีแรงเด้งเยอะมันก็ยิ่ง สนุกครับยิ่งออกแรงง่ายขึ้นกลางเท้าก็ดีนะฮะคือโฟมมัน บังแผ่นได้มิดหมดเลยไม่รู้สึกถึงแผ่นว่าแผ่นกระแทกเท้าแผ่นตีเท้าอะไรทั้งสิ้นกระทืบเข้าไปเถอะครับกระทืบโป้งลงไปตรงนี้ ผมลงส้นเท้าเนาะลงปุ๊บ กลางเท้าก็จะยุบลงแบบรู้สึกยุบนิดนึงแล้วก็แบบปึก ยกออกทั้งก้อน ยกออกทั้งก้อนตลอดทางนะ วิ่งได้นิ่งแล้วก็ได้ก้าวที่ยาวนะรอบขาไม่เยอะแล้วก็โดยไม่ต้องมีความพยายามว่าพยายามก้าวขาพยายามเอนตัวหรือว่าพยายามลงหน้าเท้ารองเท้าจัดการเองหมดกระทืบไปแล้วรองเท้ามันกลมกลืนมากสำหรับ Furious Future นะก็เป็นอะไรที่พอใจแล้วไม่รู้สึกเลยนะว่าเป็นรองเท้าที่น้ำหนักขนาดนี้ผมรู้สึกว่ามัน น้ำหนักมันเหมือน ประมาณเหมือนตอนวิ่ง On Cloudboom Strike อะไรประมาณนั้นแบบนั้นนะครับเบานะครับแต่นะก็ไม่ได้เบาสุดๆเพราะอะไรเพราะเขาใส่ใจมากเกินไปใส่ยางมาเต็มยางค่อนข้างหนา แล้วดันใส่มาอย่างเงี้ยดูสินะถ้าเป็นรองเท้าซิ่งสมัยใหม่เนี่ยใส่มาน้อยน้อยมากนะฮะ361เนี่ยเป็นยี่ห้อที่โอเวอร์มากคืออันนี้เป็นเฟรม4ลองดูนะว่าใส่ยางมาเยอะขนาดไหน เทียบกับรองเท้าที่จะออกใหม่ในเดือน7นะลองดูเขาเอายางออกหมดเพื่อรีดน้ำหนัก ประสิทธิภาพอาจจะดีแต่ความทนทาน ผมคิดว่าน่าจะมีคนบ่นกันพอสมควรแล้วเพื่อนๆในประเทศไทยเนี่ย ค่อนข้างใช้รองเท้ากัน1สมบุกสมบัน2คือใช้นานนะใช้ทุกพื้นที่ นะเพราะฉะนั้นรองเท้าที่มียางเยอะยังไงทนกว่ารองเท้าที่มียางน้อยแล้วน้ำหนักน้อยกว่าแน่นอนนะบางทีน้ำหนักที่น้อยกว่า 10-20 กรัมอะเท้าเราแทบไม่รู้สึกนะครับ มีอะไรวันนี้พอวิ่งจบรู้สึกสบายไม่มีอาการล้าขาไม่มีอาการล้าเท้ารองเท้าล็อกดีระบายดีนะครับไม่เปียกไม่แฉะ ลองราดน้ำลงไปสลัดสลัดแป๊บเดียวรองเท้าก็แค่ชื้นๆนะเหลือแค่ชื้นๆไม่มีน้ำขังอะไรนะการล็อกเท้าดีนะครับเพราะว่ารองเท้าถ้าลองสังเกตดูเห็นไหมครับว่าเนี่ย มันเป็นปีกรอบๆนะมันไม่ได้หนาขนาดนี้มันเป็นปีกรอบๆเพราะฉะนั้น เท้าของท่านก็จะอยู่ในขอบนี้โดนขอบโฟมสองข้างเนี้ย ล็อกไว้แบบนี้นะครับล็อกไว้แบบนี้เท้าก็จะไปไหนไม่ได้นะการที่เท้าจะปลิ้นออกปลิ้นออกแบบนี้หมดสิทธิ์นะถ้าท่านรัดเชือกดีนะบอกไว้ก่อนรองเท้าไม่มี runner loop แต่ล็อกดีแล้วไม่ได้เหมือนคู่นี้เช่นกันคู่นี้ เจ้า Furious Future เนี่ย Future 1เนี่ยที่มันล็อกไม่ดีมันไม่ได้เกิดจากการนี่อย่างเดียวไม่ได้เกิดจากส้นเท้าที่ไม่งออย่างเดียวแต่เกิดจากความแข็งของแผ่น เวลาเรา toe off ปกติรองเท้ามันต้องงอได้บ้างนะแต่ Furious Future มันแข็งมากมันงอไม่ได้เพราะฉะนั้นพอเรากดด้านหน้า แผ่นมันแข็งมันดึงส้นเท้าลงนี่คือสาเหตุของ Furious Future ที่ ใส่วิ่งแล้ว รองเท้าส้นหลุดนะมันไม่ได้เกิดจากมันเป็นอะไรปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ ส้นที่ปาดขึ้นนะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เจ้า Furious Future เนี่ยผมยัง คาใจอยู่นะเดี๋ยวผมขอวัดใหม่อีกทีหนึ่งว่าตกลงรองเท้ามันสูงเท่าไหร่กันแน่นะกลางส้นเท้า นะบริเวณนี้ เพราะว่าเมื่อวานวัดแล้วรองเท้ามันสูงเกิน นะครับเกินจริงๆนะ เกินจริงๆเกินจริงๆ รองเท้าสูงอยู่ที่ สูงจริงนะสูงจริงอยู่ที่ 47 48 แต่ น่าจะ46 46 46นะอยู่ที่46แต่รองเท้าตรงบริเวณที่วัด นะครับ บริเวณที่วัดอยู่ที่ปื๊ดนั่นไง41กว่า หมายความว่า41กว่าเนี่ยมันเป็นเบอร์11เพราะฉะนั้นรองเท้าเบอร์9ที่ใช้วัดส่ง WA ก็จะหนาแค่ไม่เกิน40นะนี่ก็เป็นรองเท้าที่ผมคาดว่าเป็นรองเท้าสีถนนชัยอีกคู่หนึ่ง นะส่วนในด้านหน้า นะเรามาวัดกัน <laughs> ถ้าตรงลูกศรเลยนะอย่าตกใจนะ อยู่ที่ 39.5 จริงๆเมื่อวานผมวัดไม่ผิด ข้างหน้าหนา 39.5 ข้างหลัง 45 44 ครึ่งนั่นแหละ drop 5 นะสำหรับรองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าสีถนนชัยคู่หนึ่ง วิ่งง่ายไหม เอากันตามตรงเลยคือวิ่งง่ายกว่า Sky Paris วิ่งง่ายกว่า Sky Plus วิ่งง่ายกว่า Carbon Fly 3 เพราะว่า คือ drop มันเท่ากันนะแต่ว่าด้วยทรงแผ่นด้วยทรงอะไรหลายๆอย่างรองเท้าไม่ต้องผมไม่ต้อง lean forward รองเท้า3คู่ที่ว่ามาเป็นรองเท้าที่ดีแต่ผมวิ่งแล้วผมต้อง เอนตัวไปข้างหน้าแบบนี้เพื่อช่วยให้รองเท้าไหลไปแต่คู่นี้ไม่ต้องนะวิ่งตัวตรงปกติก็วิ่งเร็วได้วิ่งช้าได้ตามปกติเลยรองเท้าไม่ขืนไม่ฝืนอะไรความนุ่มดีนะครับความเด้งดีมากแล้วยิ่งกระทืบยิ่งมันนะความกว้างที่เยอะ การที่กลางเท้าเต็มนะครับส้นเท้าก็ถือว่าค่อนข้างเต็มนะแม้จะปาดตรงนี้ไปหน่อยนึงแต่ก็ลงได้ค่อนข้างเต็มแล้วก็กระทืบได้เต็มที่พอกระทืบได้เต็มที่มั่นใจปุ๊บรองเท้ามันก็ยิ่งเด้งโฟมก็ยิ่งเด้งนะเป็นรองเท้าที่รู้สึก เด้งเยอะมากๆเป็นอันดับต้นๆเช่นกันในปีนี้นะครับเดี๋ยวจะเทียบให้ดูว่าผมรู้สึกว่าใส่คู่นี้แล้วรู้สึกใส่เจ้า Future 2เนี่ยแล้วรู้สึกเหมือนรองเท้าอะไรเดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้ดูกับ Future 2นะเร่งทันใจเร่งขึ้น3เร่งสบายง่ายๆนะไม่แบบไม่เดือดร้อนอะไรแล้วก็รู้สึกว่ารองเท้ามันลอยมากลอยมากดีดมากเด้งมากนะช่วยให้ก้าวยาวมากพอดีตอนนี้พอร์ตผมไม่อยู่หาไม่เจอก็เลยเดี๋ยวต้อง ไม่ได้วัดก้าวระยะก้าวแบบจริงๆจังๆนะเดี๋ยวต้องลองวัดดูอีกทีถ้าหาเจอเดี๋ยวจะวัดมาให้ดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างกับคู่นี้แต่ใน feel ที่ผมรู้สึกแล้วคือรองเท้าทำให้ก้าวได้ยาวตัวลอยนานนะครับแล้วก็ มีความ smooth มีความง่ายในการวิ่งนะควงขาก็สะดวกนะไม่มีอาการแบบว่ารู้สึกว่ามีความพยายามมากเกินไปหรือว่า ดีดเด้งจนรู้สึกว่าคุมยากมากเกินไปเป็นรองเท้าที่คุมง่ายมากผิดกับหน้าตานะตอนแรกผมคิดว่าแบบมันจะเถื่อนๆที่เมื่อวานบอกว่ามันเถื่อนๆดิบๆเนี่ยพอวันนี้มาวิ่งนวดเข้าที่แล้วจริงๆความเถื่อนดิบหายพอสมควรมีความ มันไม่ใช่รองเท้าละมุนจ๋าๆนะแล้วก็ไม่ใช่รองเท้านุ่มๆแบบพวก เอนโดฟินแบบนี้นะหรือว่า มัน นุ่มกว่า Nitro Elite นะคือใช้แรงน้อยกว่าในการกระทืบให้รองเท้าเด้งเนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้นุ่มจัดแบบ Zoom X นะแบบพวก Alphafly 3เนี่ยไม่ได้นุ่มเท่านั้นแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้ถือว่าเป็นรองเท้าที่กระทืบได้มันนะรองรับน้ำหนัก90 กว่าๆของผมได้ดีแล้วก็มีความมั่นคงสูงนะแต่ว่าถ้าเทียบความมั่นคงสุดๆมั่นใจถ้าวิ่งช้าๆจริงๆนะผมก็ยังรู้สึกว่า เฟรม มันมีความ มั่นคงกว่านิดนึง นะด้วยความที่โฟมมันแน่นกว่าหนึ่งละแล้วก็โฟมมันมีความ หนึบ คู่นี้มันจะไม่ค่อยหนึบมันจะยุบง่ายแล้วมันก็เด้งออกง่ายๆเลยนะครับแต่โฟมของเฟรมเนี่ยมันจะหนึบหนึบหน่อย นะมันจะยุบช้าหน่อยเด้งคืนก็แบบปึ๋งเป็นก้อนๆมันจะแบบเหมือนยางลบมากกว่าอันนี้จะเหมือนยางลบน้อยกว่านะอารมณ์ประมาณนั้นก็เดี๋ยวยังไงจะรีบ test ไปเรื่อยๆนะสำหรับดูความเด้งนะ สำหรับ 361 Furious Future 2 นะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่ากันอีกทีนะถือว่าพอใจมากราคาก็โหดมากด้วยโผล่มาปุ๊บลดราคาแบบโหดๆเลยนะเหลือ3เลข3นำหน้าสำหรับ Super Shoe อันนี้เน้นอีกทีนะมันคือ Super Shoe นะถ้าคุณถามว่ามันต่างกับ Furious 2 ยังไง Furious 2 จริงๆคือรองเท้าซ้อมมันคือรองเท้าในระดับของ Zoom Fly นะฮะแต่ว่าเป็น Zoom Fly ที่ แรงอ่ะมัน Furious 2เนี่ยถือว่าแรงพอสมควรจุดที่ต่าง ชัดเจนนะเดี๋ยวผมเอามาให้ดูไหนๆก็ไหนๆละ แผ่นคาร์บอนเนี่ยค่อนข้างต่างกันนะลายแล้วก็การเคลือบผมว่ามันบางกว่านิดนึง มันบางกว่าของ Furious Future นิดนึง Furious ธรรมดาใช้โฟมข้างล่างเป็นโฟม โฟมเอ๊ะเขาเขียน Quick Bone นะขออภัยนะเป็น Quick Bone เหมือนกันคือเป็นเทคโนโลยีเขาแต่ความรู้สึกของความแข็งนะผมว่ามัน สู้ Furious Future ไม่ได้เรางอให้ดูก็ได้ เนี่ยหน้ามันงอง่ายกว่า ในขณะที่อันเนี้ยงอยากกว่า นะ ประมาณนี้ แต่ตรงกลางเจ้าเนี่ยต้องทำมาแข็งเพราะว่ามันออกอารมณ์เดียวกับ Furious Future นั่นคือมันเป็นรองเท้า2ก้อนนั่นเองนะในขณะที่อันนี้ไม่ต้องทำแข็งจ๋านะครับก็เลยได้แรงสปริงที่ง่ายกว่า ส่วนโฟม Furious ด้านล่างเป็นโฟม Flame ใช่ไหมโฟม Flame ก็คือโฟมของโอ้ยงงไปหมดละโฟม Flame ก็คือโฟมของ เจ้า Flame 4นั่นเองนะแล้วก็ด้านบนเป็นโฟม Extreme แบบเดียวกับของ คู่นี้ นะของ Furious Future แต่ อย่างหนึ่ง กดให้ดูง่ายๆเลยปึ๊บปึ๊บ นะ ปึ๊บปึ๊บ Furious Future นุ่มกว่านิดนึงนะโฟมนุ่มกว่านิดนึงแล้วก็เป็นโฟม Extreme ทั้งก้อนในขณะที่อันเนี้ยเขาเป็นโฟมผสมเพราะฉะนั้นความเด้ง เต็มๆอ่ะมันสู้กับ Furious Future ไม่ได้นะก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ดีนะไม่ได้เป็นรองเท้าที่ไม่ดีนะเป็นรองเท้าที่ดีเลยทีเดียวน้ำหนักแต่เชื่อไหมว่าน้ำหนัก2คู่นี้ ต่างกัน1กรัม241 240เนี่ยแต่อันนี้คู่ใหญ่กว่าเยอะเลยนะเนื้อโฟมเยอะกว่าลองคิดง่ายๆว่าเนื้อโฟมที่เยอะกว่ามันก็ให้แรงคืนที่ มากกว่าเช่นกันนะเด้งมากกว่าชัดเจนนะครับความไหลความกลิ้ง Furious ชนะนิดนึงนะครับเพราะหัวเชิดมากกว่าแล้วก็ เป็นแบบนี้นะครับลองดูนะปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมฮะแต่อันเนี้ยเชิดน้อยกว่าความกลิ้งอาจจะน้อยกว่านิดหน่อยนะแต่ ความ smooth ส่งตัวผมว่าอันนี้มันกว่าเยอะสำหรับ Furious Future 2 นะถ้าเทียบกับ Furious เฉยๆความใส่สบายก็เช่นกันนะครับ Furious Future หน้ากว้างกว่านิดนึง Furious น่ะหน้าค่อนข้างพอดีนะไม่ได้แคบแต่พอดีกว่าอันนี้จะกว้างสบายกว่าความสูงไล่เลี่ยกันนะการใส่กระชับอะไรอย่างนี้พอกันนะก็แล้วแต่ความชอบแต่ถ้าความชอบผมชอบเต็มเท้าเนี่ยนะฮะมีพื้นเต็มเท้าแบบนี้ผมชอบ มากกว่า รองเท้าแบบนี้นิดหนึ่งแต่ก็ไม่แน่เสมอไปนะมีคู่หนึ่งที่เป็นรองเท้าแบบนี้แล้วผมชอบมากเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับโอเคโม้นานเลยขอบคุณมากนะครับที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจกันจะได้ไม่พลาดรองเท้าใหม่ๆนะคู่ใหม่ รุ่นใหม่นะครับคู่นี้ก็ แอบภูมิใจนะได้คนแรกเลยทีเดียวครับสวัสดีครับ